28,000 บาท คือจำนวนเงินที่ผมทำได้จากแผน trade นี้ และวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าผมคิดยังไง วางแผนยังไง และเข้า trade ยังไงครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมนะครับ YMC แล้วก็ในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับมาดูออเดอร์นะที่ผมเนี่ยได้ทำการ trade ในสัปดาห์ที่แล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่ผมเนี่ยได้ทำการมา trade ตัวของฟิวเจอร์เนาะแล้วก็มีการวางแผนไว้เนี่ยในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งผลสรุปออกมาแล้วนะครับผมทำกำไรไปได้มากถึง 848 เหรียญนะครับ หรือถ้าแปลงเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณนะทุกคน 28,000 บาทเลยนะ ถือว่าสูงมากนะครับในระยะเวลาเพียงแค่ 1 สัปดาห์นะครับ ส่วนตัวเงินทุนนะครับผมเริ่มต้นด้วยทุนประมาณ 500 เหรียญนะทุกคนครับ หรือประมาณสักหมื่นกว่าบาทนั่นเองนะครับเนาะก็เอามา trade 1 สัปดาห์เนี่ยก็ปั้นขึ้นมาเนาะจนปัจจุบันเนี่ยพอร์ตเนี่ยก็อยู่มาสัก 1,380 ดอลลาร์เองนะครับก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันเนาะซึ่งเดี๋ยวพามาดูนะครับว่าผมมีวิธีการคิดยังไง วางแผนในการ trade ยังไง และใช้อะไรในการตัดสินใจในการเข้าออเดอร์บ้างนะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปดูที่กราฟกันเลยดีกว่านะครับแต่ก่อนจะไปดูกราฟกันนะทุกคนครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาดู stat ที่ผมเนี่ยทำการ trade ก่อนเนาะเพราะว่าผมเนี่ยก็มีการ trade หลายตัวเหมือนกันนะครับซึ่ง win rate ของผมนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 54.55%นะก็ถือว่าสูงอยู่เหมือนกันนะครับ position ที่ trade เนี่ยอยู่ถึง 22 ออเดอร์นะถือว่าเยอะมากนะครับ risk reward ratio นะทุกคนครับอยู่ที่ 1 ต่อ5นะก็คือเป็น reward ที่สูงมากๆเลยนะครับในส่วนของตรงนี้เนาะซึ่งออเดอร์เนี่ยถึง 22 ออเดอร์เนี่ยมันเยอะมากๆเนาะแล้วก็ผมเนี่ย trade หลายตัวมากๆเลยนะครับแต่ว่าผมจะเอาออเดอร์นะครับที่ผมทำกำไรได้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็เป็นตัวหลักเลยในรอบนี้เนี่ยก็คือตัวของ Bitcoin เนี่ยมาให้ดูนะครับซึ่ง Bitcoin เนี่ยผม trade อยู่ประมาณสัก3-4 ออเดอร์ด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาให้ดูนะว่าไอ้4ออเดอร์เนี่ยตัวไหนมัน TP บ้างตัวไหน SL บ้างนะครับและในการวางแผน trade แต่ละอันเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวอธิบายที่กราฟ Bitcoin เลยนะครับ
โอเคทุกคนครับก็เดี๋ยวเรานะครับมาดูกราฟของ Bitcoin ก่อนเลยดีกว่านะครับซึ่งผมนะครับจะขออนุญาตย้อนกราฟนิดนึงเนาะไปในช่วงก่อนที่ผมจะทำการเริ่มต้น trade ในตรงนั้นนะครับก็กราฟเนี่ยนะครับจะอยู่ประมาณแถวๆแบบนี้นะครับทีนี้อธิบายกันก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับว่าเทคนิคที่ผมใช้ในการ trade นะครับก็จะเป็นเทคนิคที่มีชื่อว่า ELLIOTT WAVE นะครับเนาะซึ่งจะเป็นการดูโครงสร้างราคาแล้วก็บริบทกราฟต่างๆรวมถึงเป็นการกำหนดจุดเข้าซื้อแล้วก็จุด TP ต่างๆของผมด้วยนะครับกับอีกเทคนิคหนึ่งนะครับทุกคนครับก็คือตัวของ volume profile นะครับเนาะซึ่งจะเป็นตัวที่ทำให้ผมเนี่ยหาจุดเข้าออเดอร์เนี่ยที่แม่นยำมากขึ้นแล้วก็คมมากขึ้นนั่นเองนะครับเนาะซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับมากำหนดเงื่อนไขกันก่อนนะครับก่อนที่จะเริ่มต้น trade นะครับคือต้องเข้าใจก่อนนะทุกคนครับ ELLIOTT WAVE เนี่ยเวลา trade เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับแบบแรกก็คือเรานะครับดูตั้งแต่ time frame ใหญ่เลยนะก็คือไล่ตั้งแต่ time frame month นะครับวิเคราะห์มาทั้งหมดแล้วนะครับว่าwave เนี่ยอยู่ที่ wave ไหนตอนนี้เราอยู่อะไรยังไง และเราจะไปยังไงต่อเนาะแล้วก็วิเคราะห์ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ time frame week day 4ชั่วโมง 1 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ELLIOTT WAVE ที่ trade ตั้งแต่ภาพใหญ่ลงมาเลยนะครับกับอีกแบบหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยใช้ในรอบนี้นะครับก็คือดูเฉพาะใน time frame ที่สนใจกำหนด segment ที่เราสนใจก็พอแล้วนะครับซึ่งผมเนี่ยได้กำหนดไว้นะครับว่าจุด segment ที่ผมสนใจนะด้วยนะครับจะนับจากตรงนี้ Low ล่าสุดเนาะที่ 52,000 ดอลลาร์นะครับจนถึงระดับราคาปัจจุบันตรงนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยผมจะมองว่าเป็นจุดที่ผมสนใจและผมเนี่ยจะวางแผน trade เฉพาะจากกราฟตรงจุดนี้เท่านั้นนะครับทีนี้นะครับเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็เริ่มนับ Elliott Wave กันก่อนเลยดีกว่านะครับซึ่ง Elliott Wave เนี่ยมันแบ่งออกเป็น 2 ส่วนเท่านั้นเองนะก็คือ Trend และ Sideway นะครับทีเนี้ย Trend และ Sideway ต่างกันยังไงนะครับเทรนเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของการที่ว่ากราฟนะครับมีการยก high ยก low แบบนี้เห็นไหมเนี่ยยก high ยก low แบบนี้นะครับก็จะเรียกว่าลักษณะของการเคลื่อนที่แบบเป็นเทรนนะครับส่วน sideway ล่ะนะครับ sideway คืออะไรนะครับ sideway ก็คือกราฟเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ออกเป็น sideway แบบนี้นะครับเนาะก็คือออกข้างไปนะไม่ได้มีการยก high ยก low ที่ชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดเป็นการยก high ยก low อย่างนี้เนาะก็จะเรียกว่า up trend เนาะแต่ถ้าเกิดว่าตรงข้ามกันเนาะคือกด high กด low แล้วลักษณะนี้จะเรียกว่า down trend นะครับทีนี้ผมก็มองเห็นแล้วเนาะว่าไอ้ชุดแรกเนี่ยที่กราฟมันมีการขึ้นมาเนี่ยมันมีการยก high ยก low แสดงว่าเราจะต้องนับว่าเขาอยู่ในบทของการเป็นเทรนตาม Elliott Wave ก่อนนะครับซึ่งผมเนี่ยนะครับก็จะนับแบบ Impulse Wave ไปก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทรนตาม Elliott Wave เนี่ยมันมีเยอะมากเหมือนกันแต่ว่าแบบแรกนะครับแบบที่ trade ง่ายที่สุดก็คือ Trending Impulse Wave เนาะก็นับไปนะ1 2นะครับ3 4 ขึ้น5แบบนี้นะทีนี้สิ่งที่ผมเห็นต่อมาเลยนะก็คือตัวของราคาเนี่ยมีการหลุดตรงนี้มานะหลุดฐาน 4 มาครับการที่ราคาเนี่ยนะครับมีการทุบลงมาจนหลุดฐาน 4 ตาม Elliott Wave นั่นก็คือเป็นการจบคลื่นในชุดแรกไปแล้วนะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าชุดนี้นะคนนะครับเป็นชุดหลักของเขาเนาะเนี่ยเป็นการจบแล้ว1คลื่นกำลังทำคลื่นที่ 2 ต่อและอาจจะไป 3 4 5 ได้ในอนาคตเป็นลักษณะนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ย trade ตามเทคนิคอื่นนะครับเนาะเช่นตัวของ Dow Theory หรือ SMC เนี่ยนะครับการที่ราคาเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแบบนี้เนาะจากการที่เป็นการยก high ยก low เสมอมีการทำ low ที่ต่ำลงนะครับหมายความว่าตรงเนี้ยกราฟเสียทรงในการเป็นขาขึ้นแล้วอาจจะเปลี่ยนเป็นในส่วนของ sideway หรือว่าเปลี่ยนเป็นในส่วนของ downtrend ได้เลยนะครับแต่ตาม Elliott Wave อย่างแรกเนี่ยผมจะสมมติฐานก่อนว่าเขาเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นในส่วนของการเป็น sideway ทีนี้ผมก็ต้องมาวางเงื่อนไขต่อเลยนะครับในส่วนของชุดตรงนี้ นะที่มีการปรับลงมาตรงนี้นะครับว่าการไป sideway ตาม Elliott Wave เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ซึ่งแน่นอนมันมีเยอะมาก แต่ในการ trade ระดับแรกนะครับเรามาแค่ชุด wave นะครับที่มันเกิดขึ้นได้บ่อยที่สุดเนาะก็จะมีอยู่ 2 ชุดเท่านั้นเองนะก็คือ Zigzag และ Flat Correction นะครับทีนี้นะครับ Zigzag และ Flat Correction ต่างกันยังไงนะครับ Zigzag เนี่ยนะครับขาแรกในการลงมาเนาะทุกคนนะคือต้องบอกก่อนนะว่า Zigzag กับ Flat เนี่ยมันจะมี 3 ขาด้วยกันเนี่ยอย่างนี้ทุกคนลงมาขาแรกนี้ใช่ไหมมีการเด้งแล้วก็ลงอีกทีหนึ่งนะครับ3ขานี้เหมือนกันทั้งคู่เลยนะแต่ว่ามันจะต่างกันก็คือขาแรกที่ลงมานั้นนะครับถ้าเป็น Zigzag จะลงแบบเป็นเทรนนะเป็นเทรนชัดเจนมาก ส่วนถ้าเป็น flat จะลงแบบเป็น sideway นี่คือความต่างของมัน แล้วก็ต่างอันที่ 2 ก็คือ wave ที่2นะที่มีการปรับขึ้นมาตรงเนี้ยนะครับส่วนขึ้นมาเนี่ยถ้าเป็น zigzag rebound ได้ตั้งแต่ 1%แต่ไม่เกิน 61.8% นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น flat นะครับ rebound ตั้งแต่ 61.8% ไปจนถึง 161.8% ได้เลยเห็นไหมครับมันก็จะมีความต่างตรงนี้ที่เราจะต้องดูกัน ดังนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยนะผมก็ต้องเช็คก่อนนะว่าชุดที่ลงมาเนี่ยมันมีการลงมาแบบไหนนะครับก็ย่อ time frame ไปดูก่อน ซึ่งผมเนี่ยก็ย่อมาดู time frame 1ชั่วโมงเนาะแล้วก็เห็นว่าเขาเนี่ยนะถ้าเราดูแล้วเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่นะทุกคนนะเป็นลักษณะของเทรนนะผมมองเป็นเทรนนะตอนแรกนะครับเห็นไหมมันมีการกด high กด low ลงมาเรื่อยๆนะมองว่าเป็นเทรนแล้วเองนะครับสำหรับตรงนี้นะครับทีนี้ผมก็สมมติฐานไว้เลยนะครับว่าเฮ้ยไอ้ตรงเนี้ยมันน่าจะเป็น wave A of zigzag เลยนะ wave A of zigzag เลยเนี่ยก็คือตีปุ๊บนะเป็น wave A B และเดี๋ยวมีลง C นะครับทีนี้เราต้องมาเช็คกฎที่ wave A of zigzag ก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างที่บอกไปเนาะ wave A ต้องเป็นเทรนด์อันนี้เป็นเทรนด์อยู่แล้วนะครับอย่างที่ 2 เลยนะครับ wave A of zigzag นั้นจะไม่สามารถลงต่ำกว่า 61.8% ของชุดคลื่นก่อนหน้าได้คลื่นก่อนหน้าคืออะไรนะก็คือทั้งชุดที่ผมนับมาเนี่ยนะ1 2 3 4 5เนี่ยเรียกว่าคลื่นก่อนหน้า หมายความในรอบนี้นะครับ wave A เนี่ยนะครับจะลงเท่าไหร่ก็ได้แต่ห้ามเกิน 61.8%ตรงนี้ห้ามเกินตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเริ่มลงมาแล้วนะครับเนาะและมันหลุดตรงนี้ไปแสดงว่าผมนับผิด แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่หลุดแสดงว่ามีโอกาสเป็น wave A of zigzag มากๆเลยนะครับในส่วนตรงนี้แต่ขอเตือนนิดนึงนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยดังนั้นเนี่ยสมมติว่าราคาเนี่ยมันลงมาตรงนี้นะครับไม่เกิน 6.8%นะครับมันก็เป็นซิกแซกเลยไม่เป็นแฟตเลยใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่นะครับมันเป็นแฟตได้นะครับแต่ถ้าเป็นซิกแซกเนี่ยห้ามเกินเท่านั้นเองนะครับในส่วนตรงนี้นะทีนี้นะครับผมก็ตั้งตารอนะในการเข้าออเดอร์นะครับในส่วนของ wave B ลง C นะครับคำถามคือเพื่อนๆสงสัยนะว่าเฮ้ยทีนี้เรารู้แล้วว่า wave A of zigzag เนี่ยมันจะไม่ต่ำกว่าตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยเราเข้าแบบนี้ไม่ได้หรอครับเข้าไปตรงนี้เลย SL ตรงนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ขึ้นมาทำอะไรที่ wave B อย่างนี้ไม่ได้เหรอจริงๆเนี่ยได้นะครับแต่ว่าที่ผมไม่ทำการ trade แบบนี้เนี่ยเพราะอะไรนะเพราะ RR เนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มทุกคน R เนี่ยมันจะได้ประมาณสัก1ต่อ 1.6 นะครับหรือว่า RR เนี่ยอาจจะได้น้อยกว่านั้นด้วยเพราะอะไรครับ wave B เนี่ยในการ rebound เนี่ยมัน rebound ได้ตั้งแต่1ถึง 61.8%หมายความว่ายังไงทุกคนสมมุติว่าตรงเนี้ยนะ wave A เนี่ยมันจบแล้วนะครับเราอาจจะเจอการ rebound ที่น้อยมากๆก็ได้นะเช่นอาจจะขึ้นมาแค่เนี้ยแล้วลงไปเลยก็ได้นะมันไม่จำเป็นต้องขึ้นถึงขนาดนี้นะทุกคนครับมัน rebound เล็กน้อยและลงต่อเลยก็ได้เห็นไหมครับเนี่ยในส่วนตรงเนี้ยผมก็เลยไม่ทำการ trade ออเดอร์ในฝั่ง long ไปรอออเดอร์ในฝั่ง short เท่านั้นเองนะครับทีนี้คำถามคือผมจะรอตรงจุดไหนล่ะนะเพราะว่า range ของมันเนี่ยตั้งแต่ 1% เลยจนถึง 61.8% เลยนะครับคำตอบก็คือว่าผมใช้เทคนิคอื่นเพิ่มเติมเพื่อหาจุดเข้าออเดอร์ครับ โดยการที่ใช้ตัวนี้ครับตัวคนครับ volume profile แบบ fixed range นะครับเนาะตรงนี้เห็นไหมครับใช้ตัวนี้นะครับจากนั้นเนี่ยทำการตีนะจากขึ้นก่อนหน้าจากจุดด้านล่างขึ้นด้านบนนี้เราจะเห็นนะครับว่า volume เนี่ยกองอยู่ตรงไหนเป็นหลักนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะกองอยู่บริเวณตรงนี้เห็นไหมครับ 63,000 กว่าจุดนี้เนี่ยผมเลยมองว่าเป็นจุดที่ราคาเนี่ยอาจจะมาติดต้องอธิบายอีกนิดนึงนะทุกคนครับตัว volume profile เนี่ยหากนะครับมันนะครับมีการเคลื่อนที่มาอยู่ด้านบนเนี่ยแสดงว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสจะเกิดการกลับตัวแล้วนะครับเนาะปกติเนี่ยเวลา volume profile ทำเนี่ยทุกคนถ้ามันเป็นเทรนขาขึ้นนะ volume เนี่ยมันจะกองด้านล่างอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่ามันเริ่มจบเทรนขาขึ้นไปแล้วนะครับ volume เนี่ยมันจะ flip นะ flip ฝั่งไปกองด้านบนแทนแบบนี้นะครับเนาะและเนี่ยราคาหลุดมาแล้ว ผมเลยมองว่ามีโอกาสสูงมากที่ราคาเนี่ยจะมีการย้อนกลับขึ้นมานะครับมาอยู่บริเวณตรงนี้ก่อนจะเกิดการลงนะครับทีนี้ผมก็ลองเช็คตัวของ Fibo ดูนะครับว่า Fibo เนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าผมเช็คเนี่ยก็คือว่าตรงเนี้ยมันตรงอยู่ที่ 50% พอดีหมายความว่าตรงเนี้ยเราสามารถวางแผน trade ในการเข้าออเดอร์ตรงนี้ได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับต้องให้กราฟเกิดการ rebound ขึ้นมาก่อนนะเพราะตรงนี้เราไม่รู้ว่าตรงจุดเนี้ยต่ำสุดหรือยังนะครับซึ่งเราจะรู้ได้ยังไงว่าตรงไหนเป็นจุดต่ำสุดนะครับสิ่งหนึ่งที่สามารถช่วยได้นะแต่ว่ามันอาจจะไม่ทั้งหมดนะครับก็คือใช้ volume profile เหมือนกันนับจากจุดสูงสุดมาจุดต่ำสุดครับ สังเกตนิดนึงนะทุกคนครับถ้าเป็นฝั่งขาลงนะครับแสดงว่าตัวของ volume เนี่ยจะกองด้านบนเห็นไหมอันนี้กองอยู่ด้านบนแต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ราคาเนี่ยไหลไปสักพักนะทุกคนนะเนี่ยไหลไหลไหลไปใช่ไหมแล้วลองเปลี่ยนนะครับเช็ค volume profile เรื่อยๆดูเราจะเห็นได้ว่า volume เริ่มกลับฝั่งแล้วนะครับตอนที่ volume เนี่ยมันเริ่มพลิกฝั่งแล้วมาอยู่ฝั่งด้านล่างแทนด้านบนแล้วผมก็เลยมองว่าตรงนี้แหละนะครับน่าจะเป็นจุดที่ราคาจะมีการกลับตัวณตรงนั้นผมเลยทำการวาง Fibo และก็กำหนดออเดอร์ในการเข้าทันทีเลยนะครับก็คือผมมองว่าราคาน่าจะมีการ rebound มาถึงบริเวณแถวๆนี้ ผมเนี่ยก็ตั้งไว้นะครับแถวๆตรงนี้เนาะไม่ได้แตะ 50% เป๊ะนะฮะผมจะตั้งไว้แถวๆตรงนี้นะประมาณ6เกือบ 64,000 ทุกคนตั้งไว้แถวๆนี้นะครับ โดยการวางแผน trade คืออะไรครับอย่างแรกเลยเราวางแผน trade ที่เขาเรียกว่าเสี่ยงหน่อยนะครับคือเสี่ยงหน่อยนะครับก็คือถ้าได้เนี่ยมันจะได้เยอะนะครับน้องก็คือ SL ใกล้ๆผมก็จะ SL นะครับถ้าตามปกติแล้วตาม ELLIOTT Wave คือ SL ถ่ายครับทุกคน 61.8% ตรงนี้ใช่ไหมแต่ทำไมผมไม่ SL ตรงนี้นะครับคำตอบคือว่าผมเคย trade แบบนี้แล้วนะตาม wave B of Zigzag มันโดน 61.8% เป๊ะๆและมันลงมันเกิดขึ้นบ่อยมากผมเลยทำการขยับนะเหนือนิดนึง เหนือนิดนึงนับมาแถวๆตรงนี้เห็นไหมครับ 64,000 กว่าๆนะมาไว้แถวๆตรงนี้ส่วนไม้ที่2นะครับก็คือเข้าที่จุดเดียวกันนั่นแหละนะเหมือนกันเป๊ะๆเลยแต่ SL เนี่ยอยู่ด้านบนเลยนะครับแล้วก็ปล่อยไหลลงมาด้านล่างแบบนี้ ถามว่าทำไมต้องวางแผนนี้ด้วยเผื่อก่อนที่ว่าเรานับผิดมันไม่ใช่เป็นซิกแซกมันอาจจะเป็นแฟตหรืออาจจะเป็น wave 1 2 และลง 3 อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำการวางแผนนี้ไว้ส่วนจุด TP ล่ะวางยังไงนะครับผมก็ได้จุดเข้าแล้วใช่ไหมจากตรงนี้เราก็ต้องสมมติฐานก่อนเลยว่าราคาเนี่ยน่าจะ rebound ถึงบริเวณแถวๆนี้นะแล้วก็หาจุดออกเลยจุดออกของซิกแซกหายังไงนะก็คือวางอย่างนี้ครับ wave A วาง B อย่างนี้นะความยาวจบเนี่ยมันจบได้หลากหลายมากๆแต่จุดจบที่จบบ่อยที่สุดนะเท่าที่ผม trade มาก็คือ 78.6 จนถึง 100% ก็คือกรอบตรงนี้ นี่นะกรอบตรงนี้นะครับกรอบตรงนี้นะครับบวกกันที่ว่าหันไปทางด้านซ้ายแล้วนะครับกรอบตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมีตัวของ volume เนี่ยกองอยู่เห็นไหมตั้งแต่ 58,000 เนี่ยกองอยู่เยอะมากเพราะอะไรถ้าเกิดว่าเราลองเช็คดูนะ volume profile ทีหนึ่งนะทุกคนครับก่อนที่มันจะไปอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับในส่วน wave 3เนี่ยเห็นไหมครับ volume มันกองตรงนี้แสดงว่ามีโอกาสสูงมากที่ราคาเนี่ยมันจะลงมาตรงนี้ก่อนขึ้นไปเราก็จะได้ RR ในการ trade ของเราแล้วครับแต่ละไม้เนาะผมอาจจะเอาแค่ประมาณในแถวนี้นะครับ RR ในการ trade นะครับไม้แรกเลย RR นะครับประมาณ1ต่อ13 SL เนี่ยนะครับสมมุติ SL 10 ดอล TP 130 ถูกต้องไหมครับไม้ที่2เนี่ย R ประมาณ1ต่อ2นะ SL 10 ดอลนะ TP ก็อาจจะได้สัก20 ดอลประมาณนี้นะครับแต่ที่ผมวางแผน trade เนี่ยผมเอาทุนในการ trade เนี่ยมาแค่500เหรียญใช่ไหมผมก็วางแผนไว้แล้วว่าไม้นี้นะ SL 50 เหรียญนะครับส่วนไม้นี้ SL 200 เหรียญ นะครับเนาะถามว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่าค่อนข้างมั่นใจในแผน trade นี้เหมือนกันนะครับเลยทำอย่างนี้อันนี้50อันนี้200ถ้าเกิดว่าไม้นี้ได้เนี่ยก็กำไรมาสัก600ดอลเลยนะครับในไม้นี้แต่ถ้าเกิดว่าไม้นี้ได้หลายทุกคนครับก็ได้มาสัก400ดอลเนาะเพราะ SL เนี่ย200เหรียญนะครับอันนี้ก็คือที่วางแผนไว้ก่อนอย่างแรกนะครับทีนี้นะครับก็ปล่อยให้ราคาเนี่ยวิ่งมานะครับเนาะซึ่งราคาเนี่ยมันก็ค่อยๆวิ่งมาเรื่อยๆนะทุกคนครับแต่ระหว่างเนี้ยนะครับผมต้องบอกก่อนว่าผมมีการ trade เอาคอยตัวอื่นมาด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีการส่งสัญญาณนะครับในการลองออเดอร์ของ Bitcoin เนี่ยบริเวณแถวๆนี้ไปด้วยนะครับถามว่าทำไมเนาะเดี๋ยวเอา time frame ใหญ่นิดนึงนะครับโอเคปล่อยให้ราคาไหลไปนะทุกคนลักษณะตรงนี้เพื่อนๆสังเกตนะ wave B นะครับ wave B นะทุกคนมันจะต้องเคลื่อนที่แบบรหัส3นะต้องบอกก่อนก็คืออาจจะเป็นลักษณะของ wave A B C อย่างนี้นะครับไอ้ตรงเนี้ยมันมีการเคลื่อนที่แบบ A B C ด้วยนะทุกคนนะสังเกตนะมีการขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ sideway แบบนี้ เนาะก่อนที่จะมีการพุ่งขึ้นไปอีกทีเห็นไหมครับเนี่ยพอพุ่งขึ้นไปเสร็จแล้วปุ๊บนะครับพอมัน match ออเดอร์ของผมนะบริเวณตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะไปดู time frame ที่เล็กลงหน่อยนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยผมก็นั่งเฝ้ากราฟเลยนะครับมานั่งดูเลยนะฮะเห็นไหมพอ match ปุ๊บราคาเนี่ยมันไม่ลงทันทีนะมันแบบ sideway สักพักหนึ่งก่อนทุบลงมาทุบลงมาแล้วกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับก่อนที่จะมีการลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับเห็นไหมครับมีการลงมาตรงนี้ผมขออนุญาตเอาตรงออเดอร์นี้ออกก่อนนะครับให้เพื่อนเนี่ยจำไว้ว่าผมมีออเดอร์2ไม้ตรงนี้นะออกก่อนนะครับเนาะทีเนี้ยนะครับเมื่อกราฟเนี่ยทุกคนมันมีการนะทำกราฟทรงใหม่เนาะจากเดิมเนี่ยมีการยก high ยก low เสมอเลยแต่นี่เป็นไงฮะมีการกด high กด low แล้วเห็นไหมฮะมีจุด low ที่ต่ำลงมีจุด high ที่ต่ำลงผมก็เลยมองว่าเฮ้ยราคาเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเทรนด์แล้วดังนั้นเนี่ยผมเลยกันทุนเนาะไอ้ไม้ short ที่ short ตรงนี้นะไม้เสี่ยงเนี่ยผมก็เอากันทุนก่อนตรงจุดแรกคือตรงนี้หลังจากหลุดตรงนี้มานะครับทีเนี้ยผมก็ลองใช้ Fibo ต่อนะก็คือตีเงี้ยปึ๊บปึ๊บนะครับแล้วก็เห็นนะครับว่าราคาเนี่ยมันมีการลงมาทุกคนจนมาอยู่โซนนะครับ 61.8% ตรงนี้เลยผมเลยมองว่ามีโอกาสสูงมากที่ wave ที่จะเกิดขึ้นนะตรงนี้อาจจะเป็น trending impulse เลยคือเป็น wave 1 2 ลง3นี่และอันนี้เป็น4ครับลง5ซึ่ง wave 4ตาม ELLIOTT Wave ในเทรนขาแรกนะครับถ้าเกิดไม่ใช่ leading diagonal นั้นนะครับ wave 4จะไม่สามารถ overlap หัว1ได้ผมเลยนะย้ายกันทุนเนาะไม้ trade สั้นนะทุกคนที่แบบเสี่ยงเยอะทุกคนจากตรงนี้กันทุนไว้ตรงนี้หมายความว่าถ้าเกิดราคาเนี่ยมันมีการโดนตรงนี้ไปเนี่ยผมก็มองว่าผมนับผิดแล้วราคาเนี่ยอาจจะสามารถขึ้นไปจนนะครับทะลุ SL ของผมได้เลยผมเลยย้ายกันทุนไว้แบบนี้เองนะครับส่วนไม้ที่ run trend SL บนยอดนั่นแหละไม่ยุ่งอะไรนะปล่อยมันไปแบบนั้นเองนะครับผมก็จัดการวางแผนแบบนี้นะครับซึ่งมีการส่งลงในกลุ่มนะแล้วก็เตือนไปแล้วด้วยนะครับว่าถ้าเกิดราคามันย้อนขึ้นมาได้เมื่อไหร่นะมันไปโดน SL แน่ๆนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วมันโดนจริงครับโดนเนี่ยผมบอกให้เนี่ยเห็นไหมครับขึ้นไปโดนเลยนะครับ โดนเลยแต่ว่าผมโดนกันทุนกันเนาะเท่ากับว่าไม้ trade ของ Bitcoin ไม้แรกของผมโดนกันทุนไปนะไม่ได้ปิด TP นะครับและตอนนี้ก็จะเหลืออีกแค่ไม้เดียวนะครับที่เข้าที่เดียวกันแต่ SL เนี่ยไกลกว่ามากเห็นไหมครับ SL เนี่ยไกลกว่ามากเนาะเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเหลือแค่ไม้นี้ไม้เดียวนะครับณตอนนี้แต่ว่าก็บอกก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยก็ยังมองอยู่เหมือนเดิมว่ามันอาจจะเป็น wave B เหมือนเดิมนะครับเป็น wave B เหมือนเดิมอาจจะเป็น B of flat อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะแต่ยังมองเหมือนเดิมนะครับเราก็วางแผน trade ในขา C นะครับเพราะว่าตอนนี้เรา trade ที่ปลาย wave B แล้วมันไม่สำเร็จก็ต้องมา trade ในขา C แล้วเองนะครับซึ่งขา C ตาม ELLIOTT Wave นะครับไม่ว่าจะเป็นขา C ของ correction ไหนก็แล้วแต่นะครับมันจะเป็นเทรนอยู่แล้วนะครับซึ่งเทรนคืออะไรมีการกด low กด high เสมอในฝั่งของขาลงถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะต้องหาจังหวะนะครับในการที่กราฟเปลี่ยนเทรนเพื่อทำการเข้าออเดอร์ในฝั่งตรงนี้เองนะครับซึ่งผมวางแผนยังไงอย่างแรกเลยนะครับเข้าใจบทของกราฟก่อนใน wave B เนี่ยประกอบด้วย3คลื่น A B C อย่างนี้ถูกต้องไหมครับดังนั้นเนี่ยผมก็จะรอ trade นะครับในจังหวะที่ขา C เนี่ยเสียทรงขาขึ้นแล้วเพราะ C เนี่ยคือเทรนนะครับดังนั้นเนี่ยในการหลุด trend line ของเขามาหมายความว่ามีโอกาสสูงมากที่จะจบแล้วนะครับในส่วนของขา C ของ wave B ตรงนี้แล้วผมเนี่ยก็จะเริ่ม trade ขา C ของขา C ใหญ่ทีนึงนะอาจจะฟังงงหน่อยนะครับใครงงก็เป็นบอกกันได้แต่ง่ายๆนะทุกคนครับเงื่อนไขคืออะไรครับผมก็มองว่าถ้าราคานั้นมีการหลุดตรงนี้มานะครับบริเวณตรงนี้เลยนะ 63,000 เนี่ยนะครับหลุดมาและเด้งขึ้นไป test อย่างนี้ผมยังการเข้าออเดอร์อีกรอบหนึ่งนะครับเหมือนเดิมเลยนะเข้าออเดอร์อีกรอบหนึ่งเข้าแบบนี้ SL ด้านบนแบบนี้นะครับแล้วก็ทิ้ง TP เนี่ยมาด้านล่างที่จุดเดิมเลยนะครับเพราะ TP เนี่ยมันจะไม่ได้ต่างจากเดิมมากอยู่แถวเดิมอยู่ดีนะ volume เนี่ยมันยังกองอยู่ที่เดิมเนี่ยประมาณสัก1ต่อ6นะครับแบบนี้เองนะครับพอได้อย่างนี้แล้วนะครับผมเนี่ยนะครับก็รอกราฟนะทุกคนอันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรนะก็รอไปเรื่อยๆนะครับถ้ามันจะขึ้นโดย SL ก็ปล่อยมันไปนะทุกคนครับเพราะว่าเราวางแผนไปแล้วเนาะก็ปล่อยไปเรื่อยนะครับกราฟเนี่ยก็วิ่งวิ่งอะไรของมันไปเรื่อยนะทุกคนครับจนกระทั่งเห็นไหมครับทุกคนครับมันหลุดตามแผนที่ผมวางไว้เป๊ะๆเลยเนี่ยหลุดลงมานะทำ lower low เรียบร้อยผมเลยมองว่าตรงนี้แหละเป็นจุดสำคัญที่กราฟเนี่ยจะมีการเปลี่ยน แต่ว่าผมเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับผมเนี่ยมีการใช้ความรู้เรื่อง wave เพิ่มเติมด้วยนะเพื่อให้เข้าออเดอร์เนี่ยแบบปลอดภัยมากขึ้น คืออะไรครับ อย่างแรกเลยทุกคนครับในขา C เนี่ยอย่างแรกเนาะผมจะนับแบบเป็น trending impulse ก่อนนะก็คือยังไงนะครับคือผมจะนับอย่างนี้ครับว่าเป็น wave อย่างนี้ก่อนเนาะ1 2 3 4 5 ทีนี้มันมีมุมมองนะทุกคนครับบอกก่อนว่าไม่ใช่กฎมุมมองของ ELLIOTT Wave อยู่นะครับบอกไว้ว่า wave 1นะครับของ trending impulse wave นะครับมักจะไม่ลงเกินหรือพุ่งสูงเกินนะครับ wave B ของ correction ก่อนหน้า ถ้าเกิดว่าเกินไปเนี่ยแสดงว่า wave 1นั้นเป็น extension wave นะครับซึ่งเนี่ยผมก็เลยมองว่าเฮ้ยอันเนี้ย wave B อยู่ตรงนี้ใช่ไหมบวกการที่เราเนี่ยลองเช็ค volume profile แบบนี้ปึ๊บนะขานี้ทั้งชุดเนี่ยอยู่ตรงนี้พอดีเห็นไหมฮะว่า wave 1เนี่ยมันอยู่บริเวณนี้นี่ดังนั้นเนี่ยผมเลยตัดสินใจนะครับในการเปิดออเดอร์ฝั่ง long ขึ้นมาเปิดเนี่ยแถวๆนี้เลยนะครับ SL อยู่ฐาน B อย่างนี้ถ้าเกิดหลุดไปแสดงว่าผมนับผิดถ้าเกิดว่ามันไม่หลุดไปแสดงว่ามีโอกาสตรงนี้จะถูกมาก และเมื่อไหร่ก็ตามที่มัน rebound เป็น wave 2ผมจะทำการเข้าออเดอร์ทันทีนะเป็นการเปิดสวน 2 ไม้แบบนี้เลยเห็นไหมครับเท่ากับว่าไม้ short เนี่ยผมยังไม่เสี่ยงถ้าเกิดผมนับผิดคือแล้วไปโดน SL ผมก็ปิด 2 ไม้นี้คู่กันไปไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันมีการลงมาได้นะครับผมก็จะสามารถทำกำไรได้นะครับโดยการนับเปิด short order รอบนี้ผมจะแบ่งโซนในการเปิด แต่ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องเช็ค volume profile กันก่อนนะครับเนาะตอนนี้ให้เข้าใจก่อนนะดูนะครับผมมีไม้ long order ตรงนี้นะครับเอาแบบสั้นๆตรงนี้ไปก่อนแล้วตอนนี้ผมเตรียมจะ short ใช่ไหม ทีนี้นะครับก็เช็ค volume profile เหมือนเดิมเพื่อหาว่าเฮ้ยมันจะกลับตัวเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าอะไรครับเวลาที่มันเป็นฝั่งขาลง volume อยู่ด้านบน แต่ถ้าเกิดมันจะเปลี่ยนฝั่ง volume เนี่ยต้องมากองด้านล่างนะครับก็ปล่อยให้ราคาเนี่ยมันมีการวิ่งวิ่งไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆเช็คตัว volume เนี่ยดูเรื่อยๆนะทุกคนนะ เห็นไหมเช็คแบบนี้เห็นไหม volume เนี่ยจากด้านบนเนี่ยเปลี่ยนมาด้านล่างแบบนี้แล้วเองนะครับเนาะทีนี้เมื่อเปลี่ยนแล้วนะครับผมก็จะมองว่าจุดต่ำสุดเนี่ยน่าอยู่แถวๆนี้แหละนะครับก็ตี Fibo รอนะครับเนาะตี Fibo รอแบบนี้นะครับผมก็มองว่าเฮ้ยจุดแรกเนี่ยนะครับจุดที่น่าสนใจเนี่ยผมจะมองแบบตื้นๆหน่อยนะเผื่อว่ามัน rebound น้อยแล้วลงไปเลยก็คือแถวๆนี้จุดที่2เนี่ยก็คือ volume ที่กองด้านบนตรงนี้นะผมก็จะวางแผนนี้ สมมุติว่าไม้แรกเนี่ยมันมีการขึ้นมาเนี่ยผมก็จะเอาออเดอร์ก่อนเลยนะแถวๆตรงนี้นะ SL ก็อยู่ด้านบนนี้ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นการเหตุกัน2ไม้ตรงนี้ส่วนถ้าเกิดว่าขึ้นไปด้านบนนะที่สูงหน่อยนะอันนี้ก็จะเป็นไม้ที่เปิดเพิ่มเติมมานะครับถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปก็อาจจะขาดทุนเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ตัดสินใจในการเปิดแบบนี้นะแต่ที่เนี้ยราคาเนี่ยมันดันนะทุกคนนะวิ่งขึ้นมาเนี่ยเกี่ยวอันนี้ปุ๊บแล้วลงเลยนะครับเกี่ยวแล้วลงเลยนะครับไม้นี้ก็เลยไม่ได้นะผมก็เลยจะเหลือแค่3ไม้นะทุกคนครับไม้แรกคืออะไรครับทุกคนครับไม้ด้านบนตรงนี้ใช่ไหมที่เปิดไว้ไม้ตรงนี้นะ เนี่ยไม้นี้ยังอยู่นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเนาะก็ยังถือเหมือนเดิมนะส่วนไม้นี้กับไม้เนี้ยก็เปิดคู่กันมานะครับไม่มีปัญหาอะไร ถ้าเกิดราคามีการลงมาถึงนะ TP ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยยังไงก็กำไรนะอันเนี้ยแต่ว่าเนี่ยผมก็จะเปิดไปเรื่อยไม่ได้ปิดอะไรเนาะถ้าเกิดราคาเนี่ยมันขึ้นไปนะไม่ได้มีการวางแผนอะไรไว้ขนาดนั้นนะแต่ตั้งใจเปิดก็คือเปิดเหตุกับไม้ short ตรงนี้ เพื่อให้มีความกล้าในการออกออเดอร์เพิ่มขึ้นเท่านั้นเองนะครับแต่วันนี้ผมก็บอกก่อนนะทุกคนครับถ้าเกิดราคาเนี่ยมันหลุดตรงนี้มาเนาะ ตรงนี้มาแสดงว่ามันเนี่ยจะลงเลยนะครับมันจะลงเลยทันทีโดน SL ตรงเนี้ยก็คือจะลงเลย อันนี้คือได้ TP ผมค่อนข้างมั่นใจอย่างนั้นนะครับผมก็ปล่อยไปนะครับปล่อยราคาเนี่ยวิ่งไปวิ่งไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเนี่ยนะครับราคาเนี่ยทุกคนสังเกตนิดนึงนะครับในกรอบตรงเนี้ย เห็นไหมทุกคนมันมีการทำวน lower low แล้วนะครับเห็นไหมเนี่ย low ของเขาอยู่นี่ใช่ไหมเนี่ยมีการทำ lower low ผมก็เลยกันทุนนะยกกันทุนเลยนะครับไอ้ไม้ short ด้านบนเนี่ยจากกันทุนไกลๆเนี่ยผมยกมาไว้แค่ตรงนี้ จุดเข้าของ wave 2นะครับและไอ้ตรงเนี้ยที่เข้าตรงเนี้ย SL ไว้ตรงไหนนะคำตอบคือ SL ไว้ตรงนี้ เนี่ยบริเวณแถวๆนี้นะครับ62,000เท่ากับว่าถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยผมไม่เสียอะไรแล้วนะครับเนาะก็เลยปล่อยไปเรื่อยๆนะครับพอไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับราคาเนี่ยมันก็มีการวิ่งวิ่งออกมาเนาะเนี่ย sideway นานมากนะครับอันนี้คือทรมานมากทุกคนนะครับรอแบบโอ้โหเกือบ2วันนะฮะจนสุดท้ายเนี่ยราคาเนี่ยสังเกตนะทุกคนครับมีการกิน SL ฝั่ง long ผมก่อน กิน SL ฝั่ง long ผมเรียบร้อยปุ๊บนะครับราคามีการ rebound ขึ้นมาทันทีแอบตกใจนะ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะปิดไปแล้วแต่ผมเนี่ยเน้นตามแผนไม่ปิดนะครับไม่โดน SL ก็ไม่ปิดนะก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งราคานั้นหลุดลงมาได้ครับในรอบแรกเห็นไหมพอหลุดลงมาได้เนี่ยผมเริ่มแบ่งปิดกำไรก่อนนะเพราะอะไรครับเพราะว่าในการวาง TP เนี่ยอย่างแรกเลยนะทุกคนครับเราวางอย่างนี้เนาะวางอย่างนี้ปุ๊บนะครับจุดแรกที่เราควรปิดเลยนะก็คือ 78.6 จนถึง 100%ของชุดนี้ก่อนนะควรปิดแบบนี้ก่อนเผื่อว่าเรานับ wave ผิด ผมก็แบ่งปิดนะครับไม้เนี่ยไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับแบ่งปิดไปก่อน จนสุดท้ายเนี่ยราคาเนี่ยมันก็ทุบไปเรื่อยๆนะทุกคนครับผมก็ไม่อะไรนะก็ปล่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยจนกระทั่งนะครับมันก็เริ่ม sideway อะไรบ้างเนาะเรื่อยๆแบบนี้นะผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะทุกคนครับก็ค่อยๆไล่กันทุนมาเรื่อยๆเนาะจากเดิมไว้ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็แบ่งปิดตรงนี้ใช่ไหมตอนนี้ก็ย้ายมานะทั้ง2ไม้เลยอ่ะมาไว้ตรงนี้เห็นไหมจุดเนี้ย62,300เนี่ยย้ายมาไว้แถวๆนี้เรื่อยๆเลยนะครับค่อยๆกันทุนเรื่อยๆนะครับแล้วก็ปล่อยรอไปเรื่อยๆนะครับจนกราฟเนี่ยมีการหลุดมาอีกรอบหนึ่งเห็นไหมหลุดลงนี้มาผมก็ย้ายกันทุนมาไว้ไหนฮะไว้ตรงนี้เนี่ยย้ายแบบนี้เรื่อยๆนะทุกคนครับเพราะว่าถ้าเกิดว่านะครับราคามันย้อนกลับมาเนี่ยเราก็ยังมีกำไรในส่วนตรงนี้เรื่อยๆแต่ถ้าเกิดไปโดน TP ผมก็ตั้งใจจะปิดเลยนะประมาณ 58,000อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเนี่ยราคาเนี่ยทุกคนมันไม่ถึงนะครับย้ำอีกทีว่ามันไม่ถึงนะครับด้านล่างนี้นะครับเพราะอะไรนะทุกคนครับตอนแรกเนี่ยระวัง TP ยังไงครับตีอย่างนี้ใช่ไหม ปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหมฮะ TP เนี่ยสังเกตนะทุกคนครับมันก็อยู่ในแถวนี้ฮะ 78.1 100%ใช่ไหมทุกคนก็อยู่ในแถวนี้ แต่ว่าราคาเนี่ยนะครับมันขึ้นสูงกว่าเดิมนิดนึงเนาะ ก็ต้องยกมาแบบนี้นะครับทำให้ตัวของ TP เนี่ยทุกคนครับมันขยับขึ้นมาครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันโดนนะทุกคนมันเดินตรงนี้ไป ผมเองเนี่ยก็มีการปิดตรงนี้ไปเหมือนกันนะปิดตรงนี้แต่เหตุผลในการปิดเนี่ยไม่ใช่ว่ามันโดนแล้วผมปิดเลยนะครับมันก็มีเหตุผลอื่นอยู่นะครับซึ่งนับว่าเป็นดวงก็ได้ครับก็คือตอนนั้นเนี่ยเวลามันตี 2กว่าๆแล้วนะครับแล้วผมเนี่ยเหนื่อยมากเพราะว่า trade มาทั้งสัปดาห์แล้วทุกคนครับต้องมาค่อยขยับ SL เนี่ยเหนื่อยมากก็เลยแบบอ่ะโดน TP ตรงนี้แล้วก็เลยปิด TP แล้วก็นอนไปเลยนะครับเนาะแล้วก็อีกเหตุผลนึงเนี่ยก็คือณตอนนั้นเนี่ยมันมีแท่งกลับตัวใน time frame
1 ชั่วโมงด้วยทุกคนเนี่ยเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะมีแท่งเทียนในการกลับตัวก็เลยได้ปิดแถวๆนี้แหละ 59,000 โดยประมาณนะครับก็ปิดไปนะพอปิดไปแล้วเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนะก็คือพักและไม่ได้ทำการ trade อะไรเลยนะครับซึ่งตามตรงแล้วนะจริงๆเนี่ยผมต้องมีการเปิดออเดอร์ long มาแต่ผมก็มองอย่างหนึ่งว่าเดี๋ยวในสัปดาห์เนี้ยที่ผมลงคลิปไปเนี่ยนะครับที่เรากำลังอยู่เนี่ยนะมันน่าจะมีการลงมาให้ระดับหนึ่งก่อนที่เราจะทำการเปิดออเดอร์ long สุดท้ายเนี่ยไม่ได้นะทุกคนครับเพราะว่าราคาเนี่ยมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับก็เป็นการตกรถในฝั่งของ future ฝั่ง long แต่ก็เป็นการปิด job นะครับในส่วนของ future ฝั่ง short ไปด้วยนั่นเองนะครับซึ่งไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะว่าผมมี spot อยู่แล้วนะครับก็กำไรแบบอิ่มๆเหมือนกันนะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยกำไรมาสัก1,000 ดอลได้เลยนะครับเป็น future ไปเนี่ยโหประมาณ800 ดอลเนาะอันนี้จะเป็นในการวางแผน trade ตาม Elliott Wave ของผมนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะผมก็พยายามอธิบายนะครับให้เข้าใจกันนะถ้างงตรงไหนนะครับไม่เข้าใจอะไรยังไงนะครับก็เม้นบอกกันได้นะคลิปหน้าเนี่ยสัญญาว่าจะปรับปรุงให้ดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็ในคลิปหน้าเนี่ยแผน trade จะเป็นอะไรยังไงนะครับอย่าลืมติดตามดูนะครับในคลิปวันจันทร์แล้วกันนะครับไม่รู้คลิปนี้จะลงก่อนหรือลงหลังนะแต่อย่าลืมติดตามดูแล้วกันนะครับผมอัปเดตให้ทุกๆสัปดาห์เลยนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม YMC วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ